วันนี้มามาหาหอยหอยแครงให้ดูนะครับทุกคน มาครับตามมาดูครับตามมา นี่ครับเห็นไหมครับ ใหญ่มากครับ ไม่ใช่หาง่ายนะครับเห็นไหมเห็นไหม ดูครับขึ้นมาเห็นไหม โอ้โหใหญ่มากครับดูครับ ดูครับแต่ละลูกโคตรใหญ่มากครับ
โอ้ร่อยสุดยอดเลย
เห็นไหม
ร่อย
ดูนะครับนี่นี่นี่ครับอันนี้ลูกหนึ่งเห็นไหม
ตัวนี้
เดี๋ยวผมล้างให้ดูนะครับ นี่ครับ เห็นไหม
อืม
โอ้โหแต่ละลูกนี่นะครับดูครับกำมือกำมือไม่ได้นะเห็นไหมมันใหญ่เกินนะ ดูครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกนะครับมาครับเดี๋ยวพาไปดูอีกครับได้เยอะแล้วนะครับ นี่ครับนี่ นี่นี่นี่ครับดูครับ ใหญ่มากนะครับ
เอาขึ้นเอาขึ้นถุงก่อน
ดูครับดูดูครับ
ขึ้น
นี่นี่เห็นไหมครับเอาขึ้นมานะครับ
เออ
แต่ละลูกโคตรใหญ่มากครับ
นี่ตัวใหญ่เพ่ครับ
ดูไว้นะครับ
ตัวใหญ่เพ่ครับ
นี่ครับตัวใหญ่มากครับ มันจะหา ไม่ใช่หาง่ายนะครับ หายากมากนะครับคือแบบต้องแบบ หาในน้ำครับ ต้องดำครับอันนี้คือน้ำแห้งแล้วนะครับก็เลยแบบดำได้ครับ ดูครับดูไว้นะครับ ดูครับ
ไปหาตรงนู้นไป
ตัวใหญ่มากครับเดี๋ยวไปไปหาให้ดูนะครับฝั่งนู้นนะดูนะครับ ไปครับไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ
ไปไปไปหาตรงนี้ก่อน
ดูครับ
สู้หัวใจจริงๆ
นี่ครับมาครับ นี่เดี๋ยวผมจะไปให้ดูนะครับว่าได้ ได้แค่ไหนนะครับ
โอ้ได้วิทยุด้วยนี่ครับ
ได้ได้เยอะมากครับดูครับ
วิทยุ
เห็นไหมครับ ดูครับ เห็นไหมครับ แต่ลูกโคตรใหญ่มากครับดูครับ ได้เยอะนะครับ ดำไว้ประมาณสักชั่วโมงกว่าได้นะครับ เวลาน้ำแห้งอ่ะมันจะหาง่ายนะครับ เวลาน้ำขึ้นมันจะหายาก ดูนะครับได้เยอะเลยนะครับตัวเล็กนิดเดียวก็มีนะครับดูตัวเล็กก็มีนะ ตัวใหญ่ก็มีนะกำมือยังไม่ได้เลยนะครับดู มันใหญ่เกินนะ ดูนะ ใหญ่มากครับ เยอะมากครับ
ตัวใหญ่เพ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกนะครับ
ใหญ่เหลือเกิน
หาได้ทุกอย่างนะที่ในกันเลยนะครับ ขึ้นไปหาก็ขายเลย เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยว ไปหนี ไป ลงไป
ไปไหน ไปไหนเดียว ไม่ไม่แกไปไหนแล้ว
ไปดำน้ำกันไว้ เดี๋ยวผมจะให้ดู
น้องเสีย หมอ
นะครับ
ชัวชัว 现在过来人，新疆的呢，跟哪样？
อ๋อ ห้อยครับตัวใหญ่
ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ
ไปทางนู้นไป
นะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับดูนะครับ โอ้โหมันเดินยากมากครับ ระบาดระบาดนี่หน่อยนะครับ นี่ครับหาอยู่ครับดูดูดูครับ เห็นไหมครับหาอยู่นะ โอ้โหลึกเลย ก็ก็ ก็ ครับโอ้โหลึกมากครับดูครับโอ้โหลำบากนิดหน่อยนะครับแต่ว่า พอได้กินนะครับ ลำบากนิดหน่อยนะครับแต่ว่าพอได้กินนะ เห็นไหมได้เยอะแล้วนะครับ
เอาได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูอีก นี่ครับผมหากได้นี่นะผมดูครับ มีหลายอย่างนะ
นี่ครับนี่ครับ นี่อะไร รู้ไหมครับ เพื่อนๆรู้ไหมนี่ต้องอะไรครับ
นี่ครับ
นี่ต้องกระปัญหาครับ มันไตอยู่นะถ้าเก็บได้
นี่เก็บได้เลยนะครับสามารถเก็บได้เลยนะครับ
เก็บได้แล้วเก็บได้ที่หาหอยนะครับ เยอะแต่ว่า
สามารถเก็บได้เลยนะครับดูครับ
เนี่ยผมมาให้ดู ไปไหนเลยเมื่อกี้นี่ ต้องกระบาดนี่ครับนี่ครับเพื่อนๆนี่ครับเห็นไหมครับนี่ ต้องต้องกระบันห้า
แต่ยังลูกยากครับได้แล้ว
โอ้ย โอ้ย โอ้ยเอาดึงดิ
เนี่ยเดี๋ยวผมจะดูนะ เราต้องดูของนี้นะ
หักหักก็ได้หักเลย
โอ้โหหายากมาก เราต้องดึงนะครับ ระบาดนิดหน่อยนะครับแต่ว่า
เยื่อปูกับมือดอ
ได้แล้วครับ
ตกใจหมดเลย
นี่ครับเห็นไหมได้แล้ว เอาเข้าไปไม่เอาไม่ งั้นเดี๋ยวเอาอะไรเข้ามา นี่ได้เยอะแล้วนะวันนี้นะ ประมาณสักชั่วโมงครึ่งเนี่ยสองชั่วโมงได้แล้วนะ วันนี้มาหานะ เดี๋ยววันต่อไปนะเดี๋ยวผมจะ พาไปดูที่ไหนนะครับ พาไปถ่ายคลิปที่ไหนนะครับเม้นมาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะ พาไปดูอีกที่หนึ่งนะ ใครที่อยากดูคลิปนะครับฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ เขาได้หาหอยนะครับ